สวัสดีครับวันนี้มาดูแนวทางการใช้เม็ดมีดอินเสิร์ตแบบมุม45องศาซึ่งเป็นที่นิยมใช้สำหรับงานหลักลการปาดผิวนะครับงานเฟสมิลลิงนะครับซึ่งได้ข้อมูลดีๆมาจากแซนวิชโครโมนนะครับงานเม็ดมีดการใช้เม็ดอินเสิร์ตมุม45องศานั้นจะเกิดแรงต้านทั้ง2แนวคือแนวด้านข้างแับแนวตามแนวแกนนะครับ ซึ่งเหมาะเหมาะกับงานปาดผิวครับงานเฟสมิลลิ่งนี้เป็นตัวเลือกแรกเลยสำหรับงานเฟสมิลลิ่งสำหรับเมตรมีด1 5องศานะครับนี่เป็นการปาดผิวซึ่งสามารถทำได้รวดเร็วค่าอัตราป้อนนะครับนะครับอัตราป้อนต่อฟัน f อนะครับเมือ่อ เม็ดมีดมันเอียงไป45้าองศาเนี่ยความหนาเศษจริงๆที่เกิดบนหน้ามีดเนี่ยจะบางลงซึ่งทําให้เราสามารถเพิ่มอัตราพอนเข้าไปเพื่อให้ได้ความหนาที่เหมาะสมได้ซึ่งเหมาะกับงานปาดผิวนะครับงานที่ลดการสั่นแล้วก็งานที่แมทตแมทิเียนมีเศษสั้นๆเช่นเหล็กหล่อสีเทาเป็นต้นนะครับถึงจะได้ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆจากสนิทโคลมอนมานับที่นี้ด้วยที่จะทำวิดีโอสวยๆให้พวกเราได้ดูกัน